นางเอกคนดัง ตูต้นตะวันแจ้งข่าวสำคัญ เรียกได้ว่าหลายคนชื่นชอบมากเลยละค่ะสำหรับนางเอกสาวสุดฮอตจากช่อง จี เอ็ม เอ็ม ที วี อย่างตูต้นตะวันตันติเวชกุล ที่แจ้งเกิดแบบพลุแตกจากซีรีส์รีเมคเรื่องดังอย่าง เอฟ โฟร์ Thailand หัวใจรักสี่ดวงดาว แถมยังเป็นลูกรักแบรนด์ดังด้วย เพราะเพิ่งจะได้รับการแต่งตั้งให้เป็น House Ambassador คนใหม่ของประเทศไทยสำหรับแฟชั่นและจิวเวลรี่จากแบรนด์ Dior ด้วย ล่าสุดตูก็ได้ออกมาประกาศข่าวสำคัญ ว่าปีหน้าจะไม่มีซีรีส์ออกมาให้ได้ติดตามกัน โดยบอกเลยว่าปีหน้าไม่มีซีรีส์กับ จี เอ็ม เอ็ม ที วี แล้วนะครับ ขอโทษที่ทำให้ต้องรอนะคะ หนูขอเรียนอย่างเต็มที่ แล้วจะรีบกลับมาเจอกันนะ ในส่วนของต้นปีมี Chinese Fam ไม่หายไปไหนแน่นอน รักทุกคน แง่รอได้รอได้ ตั้งใจเรียนนะคนเก่ง สู้ๆนะคนเก่ง เขารอได้เสมอค่ะ ว่าที่คุณหมอของเขา สู้ๆนะครับ สู้ๆจ้า รู้ดู Chinese Fam แล้ว เรียกได้ว่าแม้จะไม่มีงานซีรีส์ แต่แฟนๆก็เข้าใจดี โดยตูก็กำลังศึกษาระดับปริญญาตรีคณะทันตแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ทำให้นอกจากจะเป็นนางเอกแล้ว ยังพ่วงตำแหน่งว่าที่คุณหมอคนสวยด้วยละค่ะ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้ว่าที่คุณหมอด้วยนะคะ เชื่อว่าแม้ว่าจะไม่มีซีรีส์ แต่ก็ยังคงมีงานอื่นอย่างพวกถ่ายแบบ โฆษณา หรืออีเวนต์ออกมาให้ได้ติดตามกันบ้าง